โอเค สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ เกมที่ท่านผู้ชมจะได้รับชมต่อไปนี้มีชื่อว่า Forza Horizon ภาคที่ 4 นะครับ โอเค อันนี้เป็นเกมแนวรถแข่งนะครับผม คลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีการเล่นสำหรับมือใหม่นะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องรู้สำหรับคนที่ซื้อมาใน Steam นะ โอเค เกมนี้ในเวอร์ชัน Microsoft Store กับเวอร์ชัน Steam จะเป็นเกมเดียวกันนะครับ มันจะเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ก็มันเป็นเกมเดียวกันนะสำหรับใครที่ยังดูอยู่ตอนนี้นะครับผม แล้วก็คุณเนี่ยยังไม่เลเวล 20 นะครับ หมายถึงเลเวลโปรไฟล์ของตัวละครนะครับ อันนี้ให้แนะนำนะครับ ก็ไปเล่นให้จนถึงเลเวล 20 ก่อนนะครับ แล้วค่อยเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ เพราะว่าผมจะไม่เล่ารายละเอียดระหว่างเลเวล 1 ถึงเลเวล 20 นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับผม อันนี้ให้ทุกคนเข้าไปเล่นก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมาดูคลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่เลเวลถึง 20 แล้วนะครับ ผมก็มารับชมกันได้เลย โอเค เริ่มแรกครับผม ผมจะมาแนะนำระบบ Festival Playlist ก่อนนะครับ เกมนี้จะมีระบบ Festival นะครับผมก็จะเหมือนกับว่าเป็นให้เราทำ mission หรือว่าอีเวนต์ต่างๆ ในแต่ละสัปดาห์นะครับ แล้วก็ระบบ Festival เนี่ยจะเล่นทั้งหมด 4 ครั้งต่อ 1 เดือนนะครับ หรือว่า 4 ฤดูกาลต่อ 1 เดือนนั่นเองนะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างมานะครับผม อันนี้เป็นฤดูสปริงนะครับ เป็นฤดูใบไม้ผลินั่นเอง โอเคครับผม อันนี้จะเป็น Festival Playlist นะครับ ที่ทุกคนจะต้องเข้ามาเล่นนะครับ เมื่อเลเวลเกิน 20 ขึ้นไปนะครับ ก็จะมีอีเวนต์ให้เราเล่นด้วยกันทั้งหมดประมาณ 10 อย่างด้วยกันนะ ประมาณ อันนี้ไม่เคยนับ แล้วก็เล่นไม่เคยหมดด้วย สิ่งที่เราจะได้จาก Festival นะครับผม ก็จะมีรถ Super Spin Wheel แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือ Forza Tron นะครับผม อันนี้จะเป็นคะแนนนะ โอเคครับ ขั้นแรกนะครับ ก่อนที่จะไปเล่น Festival นะครับ ผมขอแนะนำให้ท่านผู้ชมซื้อบ้านทั้งหมด 4 หลังก่อนนะครับ ที่ให้ซื้อบ้านเนี่ยก็เพราะว่ามันจะปลดล็อกระบบของเกมนะครับ หลังแรกเนี่ยมันจะปลดล็อกเรื่องการถ่ายภาพนะครับผม แล้วก็หลังที่2เนี่ยจะปลดล็อกเรื่องของโดรนนะครับ โดรน แล้วก็หลังที่3เนี่ยจะเป็น Double Point นะครับ ก็จะเอาไว้ใช้กับ Forza Tron นั่นเอง แล้วก็หลังที่4นะครับจะเอาไว้ใช้ Fast Travel นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ 4 หลังด้วยกันนะ อันนี้แนะนำให้ซื้อทุกหลังนะครับผมไม่ให้แบบว่าเหลือหลังใดหลังหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนหลังที่เหลือเนี่ยก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ แต่ถ้าเงินเหลือนะครับก็สามารถซื้อได้นะครับผม อันนี้ไม่ว่ากัน เมื่อท่านซื้อบ้านทั้งหมด4หลังครบแล้วนะครับ เรามาดูส่วนสำคัญของเกมนี้กันก็คือระบบ Festival นั่นเอง ระบบ Festival นะครับผมสิ่งแรกที่ผมจะให้ทำก็คือถ่ายภาพนะครับ หรือว่ามองดูก่อนนะครับว่าอันไหนเนี่ยมันเป็นรถคันใหม่สำหรับประจำสัปดาห์หรือว่าประจำเดือนนะครับ ดูง่ายๆครับ ถ้าเป็นรถคันใหม่นะครับที่ยังไม่มีวางขายหรือว่าเพิ่งมาสดๆร้อนๆเนี่ยมันจะเขียนว่า new exclusive car นะครับผม แต่ถ้าเป็นรถคันเก่าที่ไม่สามารถซื้อใน garage ได้นะครับผม มันจะเขียนคำว่า hard to find car นั่นเอง มันจะเหมือนแบบว่าเป็นรถหายากอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าเล่นให้หมดนะครับสำหรับ อีเวนท์ที่เราได้รถมาฟรีๆนะครับผม เรามาพูดถึงเรื่องการถ่ายภาพกันนะครับ หรือว่า Photo Challenge นั่นเอง Photo Challenge เนี่ยมันจะมีเขียนคำอธิบายด้านล่างไว้นะครับผม อย่างเช่นของผมนะครับ มันจะเขียนคำว่า take a photo of your car at the Magic Adventure Park นะครับผม อันนี้ก็เขาบอกว่าให้เราเนี่ยถ่ายรูปกับรถของเราเป็นคันใดก็ได้นะครับ แล้วก็ไปถ่ายรูปในสถานที่ที่เขากำหนดไว้นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมานั่งหานะครับว่าสิ่งที่เราจะต้องมาถ่ายรูปเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้าง ส่วนของผมเนี่ยมันจะอยู่ตรงทางลูกรังนะครับผม เป็นเหมือนถนนแรลลี่หรือออฟโรดนะครับ อันนี้อยู่ในเกมท่านผู้ชมก็หาได้เหมือนกันนะครับ เมื่อเรามาถึงที่นะครับ เราก็กดถ่ายรูปธรรมดาเลยครับ กด Print Screen นะครับสำหรับคีย์บอร์ดนะ ถ้าผมเดาไม่ผิด ส่วนจอยก็แค่กดปุ่ม D-pad ขึ้นนะครับผม มันจะ ขึ้นติ๊กถูก
Guess who got a fancy new camera for his nature walks?
2 อันนะครับ อันนี้เราก็จะได้
20 megapixel, 10 times optical zoom, 12 frames per sec.
Super Spin Wheel มา 1 อันนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่ฤดูกาลนะครับว่าเขาให้อะไรเราแต่ส่วนมากจะ
Oh. So,
ให้ Super Spin Wheel มา 1 อันนะครับผม
I hear your photography's going well too.
โอเค เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันเลยครับ อันต่อมานะครับจะเป็น Weekly Forza Tron นะครับผม อันนี้เนี่ยเราจะต้องทำการหารถตามที่เขาระบุไว้นะครับ อย่างเช่นของผมนะครับ เขาจะบอกว่าให้เราเนี่ย หารถ Modern Supercar นะครับ มาขับนะครับผม หรือว่าเป็นเจ้าของนะครับ โอเค วิธีการหายังไง วิธีการหาให้กดออกมาก่อนนะครับ แล้วเข้ามาหน้าที่เราต้องเปลี่ยนรถนะครับผม แล้วก็กดฟิลเตอร์นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็มานั่งดูในสล็อตที่เรียกว่า Car Type แล้วก็หาคำว่า Modern Supercar นะครับ แล้วก็กดติ๊กลงไป แล้วก็กดออก ทีนี้มันก็จะขึ้นแค่คำว่า Modern Supercar นะครับ เราก็เลือกมา1คัน แล้วก็กดออกนะครับ พอเราเลือกรถสำเร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้น Forza Tron นะครับผม ทีนี้เนี่ยเราก็มานั่งดูใหม่นะครับ ว่าเขาให้เราทำอะไรต่อไป อย่างเช่นของผมนะครับ เขาบอกว่าให้ผมเนี่ยชนะ Event Street Scene ทั้งหมดด้วยกัน 3 รอบนะครับ ก็คือให้เล่น 3 ครั้ง 3 อีเวนต์ด้วยกันนะครับ Street Scene Street Scene ดูยังไง เรามาหน้าแผนที่นะครับ แล้วก็กด RB นะครับ ปุ่มคีย์บอร์ดไม่รู้กดอะไรนะ ถ้า Street Scene เนี่ยมันจะเป็นป้ายสีน้ำเงินนะครับผม เราก็ดูว่าเขาให้เราเล่นอะไรนะครับ เราก็ดูตามชื่อแล้วก็ดูตามป้ายนะครับ ว่ามันเขียนว่าอะไรนะครับ อันนี้ผมจะไม่เล่นให้ดูนะครับ เพราะว่ามันนาน สมมติเล่นครบแล้วนะครับ เราก็มาดูอันต่อไปเลย อันต่อไปของผมจะเป็น Speed Zone นะครับ Speed Zone ให้ครบทั้งหมด 15 ดาวด้วยกัน Speed Zone ดูยังไง เดี๋ยวเข้า map แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค กด RB แล้วก็มานั่งดู Speed Zone ครับ Speed Zone จะอยู่ด้านล่างนิดนึง Speed Zone จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ถ้าใครไม่รู้ก็กดตามผมก็ได้นะครับ Speed Zone มันจะเป็นอย่างนี้ แต่ละป้ายก็จะมีทั้งหมด 3 ดาวด้วยกันนะครับ ทำยังไงให้มัน 15 ดาว เราก็ต้องเล่นให้ได้ 3 ดาวทั้งหมด 5 รอบนะครับ เราจะถึงผ่านขั้นที่ 3 ของ Forza Tron นั่นเอง โอเค อันนี้มาถึงขั้นสุดท้ายของผมนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้เขาบอกว่าให้ทำ Awesome Speed Skill ให้ได้ทั้งหมด 20 ครั้งด้วยกันนะครับ ถึงจะผ่านขั้นที่ 4 นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน Awesome Speed เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเลือกรถสักคันหนึ่งขอแรงๆแล้วกัน ของผมมันเป็นเกี่ยวกับความเร็วใช่ไหมครับ เราก็ต้องหาพื้นที่ที่ทำความเร็วได้สูงสุดนะครับผม เพื่อจะได้ Awesome Speed Skill นะครับ แถวทางด่วนนะครับ หรือว่าแถวทางที่มันยาวๆ แบบไม่มีอะไรมากั้น หรือว่าไม่มีเป็นทางโค้งอะครับ อันน่าจะได้ Awesome Speed Skill ขึ้นมานะครับผม ของผมนะครับก็จะต้องทำความเร็วนะครับ เพื่อได้ skill Awesome นะครับ โอเคขึ้นแล้ว Awesome Speed อันนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่านับเป็น1นะครับผม อันนี้มันไม่นับแบบอันนี้เราก็ต้องเบรกนะครับ โอเค เบรกแล้วก็ทำใหม่ก็คือวิ่งใหม่นะครับ ให้ได้ 20 ครั้ง เมื่อทำครบหมดแล้วก็มาดูอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็น Forza Tron นะครับ อันนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเลยโอเค มาดูอีกอันหนึ่งดีกว่าจะเป็น The Trial นะครับ อันนี้จะเป็นอีเวนต์สำหรับว่าเราต้องเล่นร่วมกับผู้อื่นนะครับ โอเค อันนี้เนี่ยสำคัญนะครับ ถ้าเราไม่เก่งเราอาจจะแพ้ได้นะ แต่ว่ามันไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่ามาเราเล่นกับบอทนะครับ เราไม่ได้เล่นกับคนจริงๆ ไอ้ที่เราเล่นกับคนจริงๆ ก็คือโหมดออนไลน์ rank นะครับ ranking แต่ไอ้พวกอีเวนต์พวกเนี้ยเราเล่นกับบอทนะครับ แต่แค่เราเล่นกับคนอื่นที่เป็นทีมเดียวกันเท่านั้นเองนะครับ อันนี้จะง่ายหน่อย และไอ้โหมดนี้เนี่ยทำให้ผมคิดผิดมาตลอดนะครับ ว่าผมกำลังเล่นกับคนอื่น หรือว่าแข่งกับคนอื่นอยู่นะครับ แต่จริงๆไม่ผมแข่งกับบอทนะครับ ส่วนวิธีการแยกระหว่างบอทกับผู้เล่นนะครับ มันมี2สิ่งง่ายๆนะครับ ก็คือ สิ่งแรกก็คือบอทนั่นเอง บอทดูยังไง บอทก็คือถ้าเราเห็นใน minimap นะครับ มันจะเห็นเป็นวงกลมอันเล็กๆนะครับ ไอ้วงกลมนั้นน่ะมันจะมีตาสัญลักษณ์ของ Forza อยู่นะครับ ถ้าวงกลมไหนที่มีตา Forza อยู่นะครับ ก็คือตีได้เลยว่าเป็นบอทแน่นอนนะครับ 100% นะครับ ไม่ใช่ผู้เล่นที่มาเล่นกับเรานะครับ ส่วนสิ่งที่2นะครับ ก็คือผู้เล่นนั่นเอง ผู้เล่นดูยังไงก็ดูเหมือนกันนะครับที่ minimap หรือว่า map ใหญ่นะครับ ดูที่ว่าไอ้วงกลมนั่นน่ะถ้าไม่มีสัญลักษณ์ของ Forza มันก็คือผู้เล่นธรรมดานั่นเองนะครับ ที่เขาเล่นกับเรานะครับ อันนั้นนะเป็นผู้เล่นนะครับ ไอ้วงกลมที่ไม่มีตาสัญลักษณ์อะไรเลย อันนั้นนะผู้เล่นนะครับ โอเคครับ มาดูอันต่อไปกันเลยครับ อันนี้จะมีชื่อว่า Showcase Remix นะครับ อันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นอีเวนต์นะครับผม เป็นอีเวนต์เนื้อเรื่องของเกมนี้นะครับ เราสามารถเล่นซ้ำได้นะครับผม อีเวนต์นี้ มาดูอีเวนต์ต่อไปนะครับผม อีเวนต์นี้มีชื่อว่า Playground นะครับ อันนี้เราจะต้องหาทีมนะครับ เพื่อเล่นกับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ อีเวนต์นี้นะครับ เราจะต้องเล่นกับคนอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่บอทนะครับ เป็นคนเล่นจริงๆเลยนะครับ อันนี้ใช้ฝีมืออยู่นะครับผม แต่ว่าข้อดีอยู่อย่างหนึ่งของอีเวนต์นี้ก็คือถ้าเราแพ้เราอยู่จนจบอีเวนต์เราก็จะชนะนะครับ ก็คือขึ้นสีทองนั่นเอง อันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ส่วน Trial เนี่ยเราต้องชนะ 100% นะครับ ถ้าเราแพ้เราก็จะไม่ขึ้นสีทองนะครับ ก็จะไม่ได้รถจะไม่ได้อะไรเลยนะครับผม อีเวนต์นี้มันจะดีกว่า อีเวนต์ Trial นะครับ ส่วน อีเวนต์ Playground มันคืออะไร อีเวนต์ Playground ก็คือให้เราเล่น อีเวนต์ทั้งหมด 5 รอบด้วยกัน ใน อีเวนต์นั้นก็จะประกอบด้วย อีเวนต์ ซอมบี้ นะครับ อีเวนต์ ชิงธง แล้วก็เป็น The King นะครับ อันนี้ต้องไปเล่นกันเองนะครับ ถึงจะรู้นะครับผม ผมจะไม่ได้บอกวิธีว่ามันอันไหนเล่นง่ายเล่นยากนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูสิ่งสำคัญอันต่อไปกันเลย มาดูอีเวนต์อันต่อไปกันเลยครับ ชื่อว่า PR Stunt นะครับ หรือว่าอีเวนต์กระโดดนั่นเอง ถ้าอยากจะผ่านอีเวนต์นี้นะครับ ผมแนะนำให้รถที่แบบว่าคิดว่าแรงที่สุดที่เราจะเล่นได้แล้วก็มีอยู่ใน garage นะครับผม อันนี้รถที่ผมมีนะครับ ก็คือ Rally Fighter นะครับ อันนี้รถที่ผมใช้ประจำทุกวันในการทำ PR Stunt นะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งจะเป็น Ferrari 599 Evo นะครับผม ก็จะมีประมาณ 2-3 อันนะที่ผมใช้อยู่ แต่ใช้ประจำก็จะเป็น Rally Fighter เนี่ยแหละครับ ต่อไปก็ยังอยู่ใน Event PR Stunt นะครับ มันมีทั้งหมด 3 อันด้วยกันนะ PR Stunt เนี่ย มันจะมีกระโดด Speed Trap แล้วก็ Speed Zone นะครับ บางทีก็เป็น drift ก็มีนะ PR Stunt อันนี้ของผมจะเป็น Speed Zone นะครับ วิ่งให้ได้ 300 ก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับผม อันสุดท้ายนะครับสำหรับ PR Stunt ของผมจะเป็น Speed Trap นะครับผม ของผมจะต้องวิ่งได้ทั้งหมด 270 นะครับ ผ่านเลยนะครับ 270 คือผ่านเลย โอเค เราก็มาถึงอีเวนต์เกือบจะสุดท้ายแล้วนะครับผม ชื่ออีเวนต์ว่า Season Event นะครับ Season Event นี่ก็คือให้เราเนี่ยแข่งรถนะครับผมตามที่เขากำหนดมานะครับ รางวัลเนี่ยก็จะเป็นสิ่งของเครื่องแต่งกาย หรือว่าจะเป็นรถคันใหม่ หรือว่าจะเป็นรถที่เราไม่สามารถซื้อได้นะครับ ไม่สามารถซื้อได้ในที่นี้หมายถึงว่าไม่สามารถซื้อได้ในกาลาดนะครับผมจะต้องหาจากการแข่งอีเวนต์เท่านั้น หรือว่าไปซื้อจาก Forza Tron นะครับ อันนั้นนะถึงจะซื้อได้นะครับ อย่างของผมนะครับ อันนี้ผมจะปลดล็อกรถ Shelby นะครับผม อันนี้เขาก็จะให้เราเล่นทั้งหมด 3 อีเวนต์ด้วยกันนะครับ แต่ละอีเวนต์ไม่เหมือนกันนะครับ บางทีก็จะเป็น circuit บางทีก็จะเป็น อะไรนะ sprint ที่แบบว่าเป็นทางตรงยาวอะครับ ไม่ใช่เป็นต่อรอบอะครับโอเค ก็จะประมาณนั้นนะครับผม โอเค อีเวนต์ต่อมานะครับ มันมีชื่อว่า Rival นะครับ อันนี้จะเป็นอีเวนต์จับเวลานะครับ อันนี้จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ แต่ทำมันก็ได้เกือบ 100% นะครับ ก็คือให้เราเนี่ยวิ่งได้ระยะเวลาน้อยกว่าที่ตัวเขากำหนดนะครับ อันนี้ของผมมัน1นาที17วิใช่ไหม ผมก็ได้ต้องได้น้อยกว่า1นาที17วิถึงจะได้เป็นสีทองนะครับผม โอเคครับผม แล้วก็อีเวนต์อันสุดท้ายสำหรับ Festival นะครับ ที่ผมจะแนะนำให้เล่นนะครับ อันนี้พลาดไม่ได้ประการทั้งปวงนะครับ คือให้เล่นนะครับผม โอเค อันนี้เนี่ยจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด น่าจะ 20% นะครับ ถ้าเราเล่นผ่านนะครับ ก็คือ 20% ทันที อีเวนต์นี้มีชื่อว่า Online Ranking นะครับผม มันจะเรียกว่า Adventure Ranking นะฮะ เราก็เข้ามาหน้าที่ออนไลน์นะครับผม แล้วก็เลือก Adventure Ranking นะครับ แนะนำถ้าคนเล่นไม่เก่งให้เล่นเป็นทีมนะครับ ถ้าคนเล่นเก่งเล่นเดี่ยวไปเลยนะครับผม แต่ผมเล่นไม่เก่งผมเล่นเป็นทีมนะครับ พอเราเล่นจบตาหนึ่งเนี่ยนะครับผม ตาหนึ่งก็ 5 อีเวนต์นะครับ ประมาณนั้น ถ้าจบแล้วมันจะขึ้นสีทองนะครับ เราแพ้หรือชนะเราก็จะได้อีเวนต์นี้ ทุกคนนะครับ ก็คือ ได้รับเป็นสีทองทั้งหมดทุกคนนั่นเองนะฮะ อันนี้แนะนำก็หมดไปแล้วสำหรับ Festival ที่แนะนำให้เล่นนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้ ถ้าผิดพลาดอะไรไปสำหรับ Festival ก็แนะนำเข้ามาได้หรือว่าคอมเมนต์เพิ่มเติมขึ้นมาได้ โอเค เดี๋ยวไปดูส่วนต่อไปที่ไม่ใช่ Festival กันดีกว่านะครับผม โอเค เมื่อเราทำ Festival ครบทั้งหมดแล้วนะครับ มันจะนับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมในที่นี้ของ Festival นะครับ 50% ขึ้นไปก็จะได้สิ่งแรกของแต่ละซีซั่นแต่ละฤดูกาลนะครับ ก็คือครึ่งแรกมันจะให้อะไรเรามา อาจจะเป็นรถหรือว่าเป็นการ์ดนะครับ เป็นตั๋วตัว Backstage นะครับ ไอ้ Backstage เดี๋ยวค่อยเล่าทีหลังนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ ส่วน 80% อาจจะได้รถหายาก หรือว่ารถที่เราไม่สามารถซื้อได้ในกาลาดนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ มาดูนะครับ ไอ้บ้านสีม่วงๆอันนี้นะครับ มันคืออะไร บ้านสีม่วงๆอันนี้มันก็คือโรงรถขยะนะครับผม จะเรียกอย่างนั้นก็ไม่เชิงนะครับ มันคือรถที่พังแล้วอยู่ในบ้านสีม่วงนะครับผม บ้านสีม่วงหายังไงนะครับ มันจะขึ้นตามแผนที่อย่างนี้นะครับ ส่วนวิธีการหานะครับ ให้เราซื้อบ้านโดรนที่มีโดรนนะครับผม อันนี้จะหาง่ายหน่อย อันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับว่าวิธีการหาโดยใช้โดรนนะครับ มันจะหายังไง เราก็ขับไปที่พื้นที่สีม่วงๆนะครับ แล้วก็เราใช้โดรนบินเลยนะครับผม กดสตาร์ทแล้วก็ใช้โดรนโหมดนะครับ ทีนี้เราก็หาบ้านที่เป็นสีม่วงนะครับ เป็นเหมือนโรงจอดรถเก่านะครับ โอเค อันนี้ผมหาเจอแล้ว มันก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ถ้ายิ่งหาหน้าหนาวมันจะหาได้ง่ายขึ้นนะครับผม เพราะว่าหน้าพวกหน้าร้อนหน้าฤดูใบไม้ผลิเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวมันจะกลมกลืนกันนะครับ หน้าหนาวมันจะหาง่ายกว่า มันจะเป็นหิมะ พอเราเข้ามาถึงแล้วมันจะเป็นโรง รถเก่านะ
You found another barn?
ครับมันจะมีรถข้างในอยู่ คันหนึ่งนะครับ
Of course you did. Way there.
เมื่อเจอแล้วเราจะไม่สามารถเอารถคันนี้ออกมาเล่นได้เลยนะครับ เราจะต้องให้ตัวเกมเนี่ยเอา ไปซ่อมรถนะครับ
Seen the Italian Job?
มันจะมีคน
Aye,
เอารถเราเนี่ยไปซ่อม
great film.
รถนะครับ
From what I heard, they tried to drive a full loop through a sewer.
ถึงจะเล่นได้ รอประมาณ สัก 10 นาที
Got most of the way there before it came down on the truth.
ถึงจะได้นะครับถึงจะเอามาเล่นได้นะครับผม โอเค มาดูวิธีการจูนรถนะครับผม จูนรถจูนยังไง ผมใช้วิธีการหานะครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำเองนะฮะ ผมใช้การโหลด setup นะครับผมของคนอื่นมาใช้นะครับ ก็อย่าง Ferrari ตัวนี้นะครับ ผมก็ใช้ของคนอื่นนะครับ ผมก็จะดูว่าอันไหนที่ดาวมันเยอะ ถ้าดาวเกิน 2 ดาวเนี่ยแสดงว่าดีแล้ว เพราะว่ามันมีคนใช้แล้วคิดว่าดีแล้วก็เลยให้คะแนนนะครับผม อันนี้เป็นวิธีเบสิกง่ายๆนะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้นะครับ โอเคมาดู Horizon Backstage กันนะครับ อันนี้เราจะได้จากการทำ อีเวนต์ ของ Festival นะครับ อันนี้น่าจะเกิน 50 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะได้ตั๋วมาใบหนึ่งนะครับ แต่ละเดือนแต่ละสัปดาห์ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้อยู่แล้วแต่เดือนแล้วก็แล้วแต่ทางผู้พัฒนาเขาจะใส่มานะครับ อันนี้ผมมีอยู่ตั๋วหนึ่ง ผมก็จะไม่ซื้อนะ ผมเก็บไว้ก่อน ไอโหมดนี้เนี่ยก็คือการที่เราสามารถนำตั๋วเราเนี่ยไปแลกรถที่เราไม่สามารถซื้อได้จากกาลาดนะครับ ก็ประมาณนี้โหมดนี้นะครับ โอเคมาดูระบบ Auction House กันนะครับ หรือว่าการประมูลรถ อันนี้แนะนำให้กลับไปสู่ Festival ก่อนนะครับ ก็คือบ้านหลักของเราเอง ทีนี้ก็เข้าที่ Auction House นะครับ ไอ Auction House เนี่ยกลับบ้านธรรมดาก็ได้นะ ไม่ต้องเข้า Festival นะครับ พูดผิด ก็เข้าที่ Auction House เสร็จก็ทำการ search รถ ไอที่บอกว่าให้มาทำอย่างนี้ก็คือว่าหาเงินนะครับ อันนี้คือวิธีหาเงินแบบง่ายๆ ง่ายที่สุดแล้ว แล้วก็อันนี้ให้เราเลือกที่ Formula Drift นะครับ ทีนี้ผมจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยเลือกเป็นรถที่แบบว่าราคาที่มันถูกที่สุด อันนี้แนะนำเป็นรถHSV นะครับ มันจะออกเหมือนรถกระบะนะครับ รถกระบะดริฟต์นะครับ ถามว่าทำไมต้องซื้อคันนี้มา เพราะว่าคันนี้เนี่ยมันจะให้เงินเรา 300,000 นะครับผม จริงครับ 300,000 แต่ว่าเราซื้อในราคาประมาณ 70,000 นะครับ หารถดีๆนะครับ ถ้าดวงดีหน่อยก็มันจะมีคนขายที่แบบว่ายังไม่ได้ปลดล็อกการ์ดนะครับผม ถ้าปลดล็อกการ์ดไปแล้วเนี่ยก็จะไม่สามารถปลดล็อกได้อีกนะครับ ก็เหมือนซื้อขยะเข้ามานะครับ อันนี้แล้วแต่ดวงเลยนะครับผมเจอบ่อยครับรถขยะ แล้วก็มาดูที่การ์ดนะครับ อย่างนี้เป็นการที่แบบว่าเราใส่การ์ดไปแล้วนะครับ เราก็จะได้เงินมา 300,000 อันนี้ต้องใช้ 10 การ์ดด้วยกัน จริงๆก่อนจะใช้ 10 การ์ดเนี่ยมันใช้ประมาณ 15 มั้ง ก่อนจะถึง 10 ส่วนไอ้ระบบการ์ดที่เราจะได้มาเนี่ย เราก็วิ่งตามถนนธรรมดาเนี่ยครับ วิ่งดริฟต์วิ่งชนสิ่งของ วิ่งให้มันเพิ่ม skill อย่างเนี่ยที่ตัวเลขมันคูณ 1.3 1,000 คูณ .3 1.4 คูณ 5 อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นรูปการ์ดนะครับ เป็นดาวนะครับ เป็นดาวเป็นเก็บแต้ม แล้วก็จะเอามาปลดล็อกการ์ดของเรานั่นเอง โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ Auction House มาดูระบบสุดท้ายครับผมเป็นระบบที่ยากเอาเรื่องนะครับผมต้องช่วยกันเล่นนะครับ ก็คือ Forza Tron Live นั่นเอง Forza Tron Live นะครับก็คือมันจะเป็นอีเวนต์สุ่มนะครับอีเวนต์สุ่มขึ้นมา เราจะต้องเข้าอีเวนต์สุ่มด้วยการขี่รถเข้าไปหานะครับภายในกรอบสีชมพูนะครับผมมันจะเป็นกรอบวงกลมสีชมพูอ่ะอย่างเงี้ยก็คือเข้าอีเวนต์ไปแล้ว แต่ละอีเวนต์เนี่ยมันจะสุ่ม 3 อีเวนต์อีเวนต์ละประมาณไม่ถึงนาทีมั้งถ้าช่วยกันเล่นไม่ถึงนาทีก็เสร็จแล้วอีเวนต์แต่ละอีเวนต์ไม่เหมือนกันนะครับ มันจะมีอีเวนต์กระโดด speed zone speed trap แล้วก็ drift ประมาณนี้นะครับผมแต่ละอีเวนต์ไม่เหมือนกันสุ่ม 3 อีเวนต์ใน 4 อีเวนต์นะครับจะเลือกมาแค่ 3 อีเวนต์ใน 4 อีเวนต์นั่นแหละ ถามว่าเล่นแล้วได้อะไร มันจะได้เป็นแต้มสะสมมานะครับสำหรับ Forza Tron นะครับ เพื่อเอาจะไปแลกเป็นรถหรือว่าเป็นวิวนะครับ เพื่อหมุนวงล้อ หรือว่าเป็นชุดที่เราไม่สามารถหาซื้อหรือว่าหาจากในวงล้อได้นั่นเองนะครับ โอเค อันนี้เป็น trick สำหรับอีเวนต์ Weekly Forza Tron นะครับ ก็สำหรับที่ผมบอกไปใช่ไหมครับว่าในอีเวนต์ Weekly Forza Tron เนี่ย มันจะมีขั้นหนึ่งอะให้เราเล่นอีเวนต์พวก Circuit Street Scene หรือว่าพวกแข่งรถวิบากอะอะไรก็ได้อะมันจะให้เล่นประมาณ 3 ครั้งนะครับ ประมาณนี้ก็สมมุตินะครับว่าเป็นอีเวนต์ Circuit เล่น 3 รอบนะครับผม เราก็เลือกอีเวนต์ Circuit นะครับ ตรงไหนก็ได้พื้นที่พื้นที่หนึ่งนะครับผม แล้วก็เข้า Custom Event นะครับผม แล้วก็เลือก tab ไปที่แถวแถวประมาณ of the day หรือว่า of the month นะครับ อันนี้มันจะมีคนทำ Custom Event ขึ้นมานะครับ เพื่อให้เราได้เล่นได้ทางที่สั้นที่สุดนะครับ ก็อย่างอีเวนท์ที่ผมจะให้ผู้ชมดูเนี่ยมันเป็นอีเวนต์ 0.4 กิโลเมตร เป็นอีเวนต์สั้นๆนะครับ วิ่งแป๊บเดียวก็ชนะแล้ว ท่านผู้ชมก็แค่ทำอย่างเงี้ยประมาณ 3 รอบ เราก็ผ่านแล้วนะครับผม อันนี้เป็น trick สำหรับ Weekly Forza Tron นะครับมาดู setting ที่ผมใช้กันนะครับผมสำหรับการเล่นนะฮะ ผมจะเล่นเป็นโหมด Arcade นะครับ ไม่ใช่ Simulator นะครับ เกมนี้มันจะมี 2 ระบบก็คือ Simulator กับ Arcade นะครับ แนะนำให้เป็น Arcade นะครับ ไออันนี้นะครับผมแนะนำให้เป็น High ไว้นะครับ High Skill นะครับ ไม่แนะนำให้ต่ำกว่านี้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้อีเวนต์แข่งรถเนี่ยไม่ได้ 3 ดาว เราก็จะไม่ได้รถนะครับ เราจะได้แค่เงินอย่างเดียว ก็แนะนำว่าให้ทำตามผมก็ได้นะ มันเล่นง่ายดี ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ อันนี้เป็นการเล่นแบบพื้นฐานนะครับ ผมไม่ได้แบบ professional นะครับ ก็คือแบบเล่นสบายๆ เล่นง่ายๆนะฮะ อันนี้เป็น วิธีที่ผมเล่นมาตลอดปีกว่าๆเลยนะครับผม ก็ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะเสริมหรือว่าอะไรก็แนะนำให้เขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าอยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม โอเค ก็คลิปนี้จบแล้วไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอตัวถัดไปครับผม